ไม่รู้ว่านายกหรือสมาชิกเนี่ย
เยอะ
มีคุณยมเกตพยัคฆ์คุณเจตจิตราวันพันเชื้อไม่น่าจะใช่นายกนะ
อืม
เอาไปดูเอาดูดูของนี่
เออ
เขาก็ปลูกฮะเขาก็ปลูกสมัครวันแรกคนเดียวครับคุณธีรพงษ์เอี่ยมสะอาด
นายกนะนายกนายก
นะครับสมาชิกสมัครเยอะครับสมัครเยอะสมัครเยอะสมาชิกที่หมู่ละสี่คนห้าคนเนาะ
ครับ
นะครับก็ไปดูกันที่ตำบลห้วยโรงอบตห้วยโรงครับ
อืม
มีผู้สมัครนายกสองคน
ครับท่านแรก
นายเมียนดวงเนตร
อืม
นายพิมพ์พวงหอมนี่เบอร์หนึ่งกับเบอร์สอง
ครับ
ได้ไปแล้วนะครับของหนองชุมพลนี่ช้างชนช้างอดีตนายกเก่าลงสมัครครับได้เบอร์หนึ่งไปคุณชัยนรงค์ปีแก้ว
อืม
อาจารย์เขาเรียกอะไรเขาเรียกอะไรนะอาจารย์อะไรนะ คุณนรุมนสุภาแพ่งเบอร์สอง
อ๋อครับครับอืม
อ่า นะครับภรรยาท่านสสอภิชาติสุภาแพ่ง
อืม
นะครับก็เป็นเขตช้างชนช้างนะครับแล้วก็สมาชิกก็สมัครเยอะเหมือนกันนะฮะบางหมู่ตั้งห้าหกคน
ครับ
นะครับไปดูกันที่หนองชุมพลเหนือนี่เฉพาะสมาชิกไม่มีนายกนะครับเพราะว่าครบวาระไม่ตรงกันไม่พร้อมกันนะครับก็ผ่านไป
ครับ
นะครับของหนองยาปล้องเมื่อวานผมก็ไปสังเกตการดู
เป็นไงอาจารย์ดีไหม
นะครับสมัครนายกสองคนครับเบอร์หนึ่งคุณจินตนาเกษรสัน
อืม ครับ
อดีตนายกเก่าแล้วก็เบอร์สองนี่ดาบตำรวจประเสริฐกลิ่นเกลี้ยง
อืม
อดีตนายกที่เพิ่งครบวาระไป
เพิ่งครบวาระใช่
ศึกล้างตา
อ๋อ <laughs> เป็นตาแดง
นะครับ แล้วก็ไปดู ที่อื่นอีกเพราะมันสิบสามแห่งนี่ที่ไหนอีกอ่ะ แก่งกระจานก็มีที่วังจันทร์วังจันทร์นี่สมัครนายกสามคนครับ
อบตวังจันทร์อืม
เบอร์หนึ่งนี่นายเทียววีสมเบอร์สองนายรุ่งโรจน์นุชอ่องเบอร์สามนายมีนินห้อยนะครับสมัครสามคน
ครับ
วังจันทร์ก็เป็นอีกเขตหนึ่งที่น่าจับตานะครับ
อืม
ไปดูเขตอื่นๆอบตอื่นๆมีที่ไหนอีกผู้สวรรค์สมัครนายกสามคน ผู้สวรรค์นะครับหมายเลขหนึ่งนายนฤทธิ์สดใสหมายเลขสองนายฉลวยตรงฉินหมายเลขสามนายอุทัยอยู่ฉิมนะครับนี่ก็เป็นของอบตผู้สวรรค์นะครับเดี๋ยวดูไปเอาครบหมดแล้วนะครับสิบสามแห่งฮะสิบสามแห่ง
ครับ ครับ
นะครับเพราะนั้น
ยังมีเวลารับสมัครอยู่นะ
เรา เรายังเปิดรับไปจนถึงนู่นนะครับวันศุกร์ครับ
อ่า ครับ
คือการรับสมัคร การเลือกตั้งนะฮะ
อืม
จะรับสมัครห้าวัน
คือหลายๆคนอาจจะคุ้น
ส่วนใหญ่เราก็จะกำหนดตั้งแต่วันจันทร์ไปจนถึงวันศุกร์
ครับอืม
นะครับเพราะนั้นก็จะเปิดรับไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวพอครบแล้วเราจะมาสรุปยอดให้อีกครั้งหนึ่ง
ครับ อ่ารอชัดเจนอีกที
แต่ต้องขออภัยสมาชิกผมอ่านได้ไม่ครบทุกหมู่หรอก
โอ้เยอะฮะเยอะ
ก็บางอบตมีสิบสี่หมู่ สิบสี่หมู่เจอก็ไปหมู่ละหกคนนี่หมดเวลาแล้วเวลาจัดรายการผมไม่พอ
แล้วก็เอารายการอ่านชื่ออย่างเดียว
แล้วก็ย้ำไปที่ผู้สมัครทุกท่านนะครับย้ำนะครับว่า
เออ ครับ
กรณีมีการครบวาระนะครับ
อืม
ก็ต้องมีการจัดการเลือกตั้งภายในสี่สิบห้าวันเป็นระเบียบของกกต.นะครับเราจะต้องไปจัดโครงการเลือกตั้งเชิงสมานฉันท์
ครับ
ขอกราบเรียนเชิญนะครับ ท่านผู้สมัครทุกท่านนะครับไปร่วมรับรู้ และรับฟัง
ครับ
นะครับเพราะเป็นสิทธิประโยชน์ของท่านเองพึงมีพึงได้พึงเสียนะครับเขาจะบอกกฎเกณฑ์กติกามารยาทว่าตามกฎหมายตามระเบียบท่านทำอะไรได้ท่านทำอะไรไม่ได้
ครับ อืม
สิ่งที่ท่านไม่ไปฟังท่านไม่รู้แล้วท่านไปทำกฎหมายบอกว่าเมื่อประกาศในราชกิจจานุเบกษาแล้วให้ถือว่ารู้เท่าเทียมกันทุกคน
อ้างไม่ได้ว่าไม่รู้
อ้างไม่ได้ว่าไม่รู้
อืม
นะครับเพราะมันเกิดมาแล้ว
ใช่
อย่างเช่นเวลามาสมัครเนี่ยเราก็จะบอกกันทุกครั้งนะครับว่าความผูกพันของผู้สมัครกับกกต.นี่นะครับ
ครับ ครับ
ไม่ใช่ว่าลงคะแนนเสร็จแล้วจบกันไม่ใช่ครับ
ยังมีต่อเนื่อง
ยังผูกพันไปจนกว่าท่านจะยื่นแสดงบัญชีใช้จ่ายในการเลือกตั้งแล้วเสร็จ
ถ้าไม่เรียบร้อย
นะครับไม่ว่าท่านจะสอบตกหรือสอบได้ก็แล้วแต่ถ้าท่านเป็นผู้สมัครนะครับเพราะกฎหมายก็บอกว่ายื่นใบสมัครและเมื่อกรรมการรับใบสมัครแล้ว
อืม ครับ ครับ
ท่านไม่มีสิทธิ์ไปชักดึงกลับมาไม่ได้นะครับไม่ได้
อืม
สมัครแล้วสมัครเลยถอนไม่ได้
เปลี่ยน เปลี่ยนใจกระทันหันไม่ได้
มีบางคนโทรมาบอกผมขอถอนได้ไหมเงินผมไม่เอาคืน
อืม
บอกเอาคืนก็ไม่ให้อยู่แล้วนะครับ
<laughs> ผิดเงื่อนไข
ไม่ได้ครับกฎหมายเขากำหนดไว้นะครับเพราะฉะนั้น
<laughs> ฮะ
การยื่นบัญชีใช้จ่ายเลือกตั้งเนี่ย
อืม ครับ
แสดงว่าตั้งแต่วันที่ท่านสมัครเนี่ยถือว่าเป็นผู้สมัครแล้วใช่ไหม
อืม
ท่านกฎหมายที่เขานับก่อนครบวาระย้อนขึ้นไปอีกหกสิบวันคุณปริญญา
ครับ สองเดือน
มันมีข้อห้ามในสิ่งที่เขาให้ไม่ให้ปฏิบัติ
ครับ
เพราะมันถือว่าเป็นห้วงเวลาที่เกี่ยวพันกับการหาเสียง
อืม
นี่อันนี้สำคัญนะสำคัญนะครับแล้วก็เวลาท่าน ไป สมัครแล้วท่านไปหาเสียงเนี่ยมันต้องทำบัญชีใช้จ่าย
อืม
ต้องเป็นจริงด้วยนะเพราะถ้าท่านทำบัญชีแล้วไปยื่นเป็นเท็จ
ครับ
มันเป็นความผิดมีบทลงโทษทางอาญา
ครับ
ไม่ยื่นก็เป็นความผิดมีบทลงโทษทางอาญา
ใช่
ยื่นเกินก็เป็นความผิด
ก็มีปัญหา อืม
มีบทลงโทษทางอาญา
ครับ
จะอาจจะถูกปรับหรือถูกจำหรือทั้งสองอย่างเลย
ทั้งจำทั้งปรับ
ก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นเรื่องที่
อืม
จะต้องรับรู้รับทราบแล้วก็ควรจะไปฟัง
ซึ่ง
ผมไปจัดทุกที่ผมพยายามไปนะเพราะว่าเลือกตั้งเชิงสมานฉันท์เนี่ยจะอยู่ในงานที่ผมรับผิดชอบก็คืองานด้านการมีส่วนร่วม
อืม ครับ
นะครับเราก็จะไปผมก็จะพยายามไปทุกที่ทุกแห่งเพื่อที่จะให้หัวหน้างาน ซึ่งเรามีหัวหน้างานเนี่ย
หลายฝ่าย
หลายฝ่าย
อืม
นะครับไปชี้แจง
ครับ
นะครับว่าท่านจะต้องทำอะไรได้บ้างทำไม่ได้บ้าง
เพราะนั้น รอบนี้คือจะมีสัญจร ไปตาม เอ่อจุด
เอ่อคราวนี้เนี่ยมีครบวาระอยู่ในหกอำเภอ
ครับ
เราก็จะไปจัดอำเภอละหนึ่งครั้ง
อ่า
ใครอยู่อำเภอไหนเดี๋ยวท่านเราก็จะประสานไป
รอฟังข่าวครับ
อำเภอเมืองก็จะจัดเฉพาะที่อำเภอเมืองเพราะนั้นอบตที่ครบวาระอยู่ในอำเภอเมืองในสามแห่ง
ครับ ครับ
เราก็มารวมกันแล้วก็มาทีเดียวกันเลยนะครับแต่ละอำเภอเราจะไปแค่ครั้งเดียว
ใช่ ซึ่งถ้าผู้สมัคร
ครับ
มีความสงสัยก็จะได้ใช้โอกาสนี้
อ่ะ ครับ
ในการสอบถามว่าอะไรทำได้
ครับ เออ
อะไรทำไม่ได้
ส่วนใหญ่ผมจะพูดให้ฟังก่อน
อืม
แล้วถ้าพูดไม่ครบไม่ถ้วนหรือฟังแล้วงงค่อยถาม
อืม
ไปเจอบางที่ชิงถามก่อน ไม่ค่อยอยากตอบ
เพราะ
พอมันถามเสร็จแล้วมันไปเลย
โอ้โห ไม่รอเพื่อนนะ
มันอยากรู้แค่ตีดเดียวอะ
ตาย
ไอ้อื่นอีกเยอะแยะไม่เอาไปก่อน ไปเจอไปเจอที่ชะอำแม่อยู่ฟังให้ครบเพราะกกตเขาเลี้ยงข้าว
เออ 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 โอ้ นี่ผู้สมัครบอกไม่อยากกินข้าวอ่ะ
โอ้โหเสียไปเอง
เอาเลย
เราจัดงบประมาณก็เขามาเขาก็เสียมาแล้วก็มาเออมีเบรก
เออ อืม อืม
นะครับเสร็จเรียบร้อยเนี่ยฟังหรือถามยังไม่
ครับ
หนำใจ
อ่ะ
ตั้งทานข้าวนั่งคุยกันไปน่าเห็นไหม
ช่องทางในการติดต่อกกต.อยากรู้ก็คุยได้อ่า
โอ้เยอะแยะเลยนะครับไม่ใช่เฉพาะวันนั้นวันเดียวเพราะเราไม่ต้องการให้
ครับ
ทุกคนกระทำผิดกฎหมายเลือกตั้งนะครับเพราะว่ามันมีบทลงโทษทางอาญา
ครับ ซึ่งในการแนะนำของกกต.นั้นเนี่ย
ครับ
นอกจากรวมตัวกกต.เองแล้ว ยังรวมถึงผู้แทนของผู้ เอ่อ ของผู้สมัคร
กำนันผู้ใหญ่บ้านไปฟังด้วยก็ได้นะครับ
อ่า ครับ
หรือผู้ที่เป็นผู้เขาเรียกว่าอะไร
ผู้แทนอ่ะ
ผู้ช่วยหาเสียง
เออใช่
ก็ไปฟังด้วยท่านจะได้รู้ไง
รู้เท่าๆกัน
นะครับจะได้รู้ผู้ผู้สมัครไม่รู้ท่านจะได้ไปบอกผู้ทีมหลับ จดไปบอก
เอา เอาความจริงมาพูดอีกแล้ว
ไม่ใช่เผื่อไว้นะครับแล้วบางทีเนี่ยไม่ค่อยจะมาฟังด้วยนะ
เอาเลย ฮะฮะ อ่า
บางทีเนี่ยตัวตัวหัวหน้าทีมเนี่ยบางทีไม่ค่อยจะมาฟังหรอก
ครับ ส่วนใหญ่
ลูกน้องมาฟังจดครบบ้างไม่ครบบ้าง
อืม
พอเวลาผิดพลาดขึ้นมาก็บอกไม่รู้
ทีนี้
เมื่อกี้ผมบอกตอนต้นแล้วใช่ไหม
อ่า
กฎหมายทุกตัวเนี่ยนะครับ
ครับ
เขาถือว่าเมื่อประกาศในราชกิจจานุเบกษาแล้วถือว่ารู้
ซึ่ง
คุณจะอ้างว่าไม่รู้ไม่ได้
ใช่
นะครับแล้วนี่ก็ไปเจอมาแล้วครับ
ครับ
ไม่มายื่นบัญชีใช้จ่ายเลือกตั้ง
รอบนี้เหรอ
กกตจังหวัดมีมติให้ไปดำเนินคดีแล้วครับ
อืม
นี่อบตหนองจอก
เอาจริง เอาจริง
หนึ่งราย
ครับ
นะครับวันเลือกตั้งสมานฉันท์ก็มาเพราะเซ็นชื่อด้วย
อืม
ผมก็ไปพูดด้วยยังพูดย้ำนะ
อืม
นะครับวิธีการก็ให้หัวหน้าพรรคงานพรรคการเมือง
อืม
นะเขาก็มาบรรยายว่าเออ
ทำอะไรบ้าง
ไอ้ที่จะต้องเป็นค่าใช้จ่ายที่ต้องต้องแสดงอะนะ
ครับ
มีอะไรบ้างแบบฟอร์มเป็นยังไงอธิบายหมด
อืม
ถึงเวลาหายตัวไปเลย
กลับก่อนป่ะ
นะไม่ได้รับเลือกตั้งด้วยนะแล้วก็หายผมก็บอกไปแล้วนะก็ย้ำนะทุกคนก็ย้ำจริงๆแล้วกฎหมายก็บอกว่าเป็นหน้าที่ของผู้สมัคร
อืม อืม ครับ
แต่เราก็ไปทวงถามมีจดหมายไปสองสามครั้งโทรศัพท์ติดต่อ โทรไปครั้งสุดไอ้ครั้งสุดท้ายนี่ก็โทรไปนะจดหมายไปแบบตอบรับก็ไปสองคนไม่มาสุดท้ายนะครับ
ครับ อืม เป็นคดีจนได้
ก็ ต้องไปคดีเพราะถ้าเราไม่ดำเนินคดีเราจะถูกดำเนินคดีซะเอง
ครับ <laughs> อันนี้น่ากลัวกว่า
ใช่ไหมครับ เพราะผมไม่ได้ยุ่งอะไรเลยกับคุณสมัครไม่สมัครเนี่ย
โดนเสียด้วย
แต่ถ้าไม่ดำเนินคดีคนพวกผมจะโดนเองครับ
เออ
นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ก็ต้องย้ำทำความเข้าใจนะฮะเพราะฉะนั้นก็ก็ฝากย้ำไปถึงผู้สมัครแล้วก็ผู้สนับสนุนผู้ช่วยหาเสียงทั้งหลายนะครับกำนันผู้ใหญ่บ้านที่สนใจมาได้ครับแต่ว่าตอนกินข้าวก็เอาเท่าที่มีนะครับ
ฮะ ครับ อืม
คือมาเยอะเดี๋ยวไม่พอเลี้ยงก็ไม่รู้นะแต่ว่าเราก็มีเบรกมีอะไรต่างๆเห็นไหมนะครับเพราะฉะนั้นกกตก็จะจัดให้นะอันนี้ก็จะเป็นงบจากส่วนกลางนะ
เออ อืม ครับ
จากส่วนกลาง
ซึ่ง
การเลือกตั้งเนี่ยเราใช้งบประมาณของท้องถิ่น
ครับ
คือกกตเนี่ยเราทำงานโดยใช้เงินกระเป๋าคนอื่น แต่ในกระเป๋าเราเนี่ยเราจะควักมาอีตอนนี้แหละตอนเลือกตั้งสมานฉันท์บ้าง
ฉลาด เอามาเลี้ยงนะ เลี้ยงข้าวหน่อย
ตอนที่จะต้องมีชุดสืบสวนสอบสวนเนี่ยเราจะใช้เงินของเราเอง
ครับ ครับ
นะครับแต่ไม่ใช่เงินของผมนะฮะมาจากกรุงเทพนู่นนะฮะ
ซึ่งจริงๆมันก็คือเงินภาษีเงินภาษีแหละ
อ่านะครับอืม
เพียงแต่ว่าไปอำนวยการให้การเลือกตั้งเนี่ย
ครับ
มันไม่ต้องเขาเรียกอะไรล่ะไม่ต้องเสียซ้ำซ้อน
คือถ้าท่านรู้ท่านเข้าใจ
อืม
ในกฎหมายในระเบียบ
ครับ
คือเราหยิบกฎหมายหลักมาเนี่ยตัวใหญ่สุดเลยกฎหมายใหญ่สุดคือกฎหมายรัฐธรรมนูญ
ครับ
นะครับรองลงมาก็จะเป็นกฎหมายที่ในระดับรองของเราก็จะมีกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยกรรมการการเลือกตั้ง
ครับ อืม
มีกฎหมายเลือกตั้งนะก็แยกมานะเลือกตั้งท้องถิ่น
ใช่ ครับ
นะครับพรบเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่น
ต่างหาก ครับ
แล้วก็จะมีพรบเลือกตั้งสสและการได้มาซึ่งสวที่แบ่งเป็นสองส่วน
คนละเรื่องกัน
ระดับท้องถิ่นกับระดับชาติ
ครับ
แล้วก็กฎหมายเขาให้กกตเนี่ยไปหาผู้ช่วยได้เพราะกกตเนี่ยจริงๆมีอยู่แค่ห้าคน
อืม ครับ
มีท่านอภิชาติเนี่ยเป็นประธาน
ครับ
แต่กฎหมายเนี่ยเขาบอกว่าให้กกตเนี่ยไปหาผู้ช่วยได้ก็ไปหาเนี่ยผู้ช่วยก็คือกกตจังหวัดเสร็จแล้วก็ไปมีกกตท้องถิ่นเวลาที่จะมีการจัดเลือกตั้ง
ครับ อืม
เสร็จแล้วก็ต้องไปหากปนกรรมการประจำหน่วย
ประจำหน่วย
มาช่วยไปหามาจากไหนก็คือผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนั่นแหละ
ครับ ทุกท่านนั่นแหละ
นั่นแหละครับก็เข้ามาร่วมมีส่วนร่วมนะครับเพราะนั้นกระบวนการจัดการเลือกตั้งท้องถิ่นใช้งบประมาณของท้องถิ่นเพราะฉะนั้นถ้าท่านรู้ท่านเข้าใจ
มีส่วนร่วมได้ ทีนี้ ครับ
ท่านทำไม่ผิดกฎหมายเลยท่านทำเป็นไปตามระเบียบมันก็จบเลือกตั้งครั้งเดียวก็เสร็จเรื่องร้องเรียนก็จะไม่ค่อยมีณวันนี้มีแล้วเรื่องไม่น่าเชื่อก็น่าเชื่อ
เช่น
สมัครแล้วได้เบอร์ไปแล้ว
อืม
หาเสียงผิดเบอร์
จังเอ๋ย
เวรกรรม
<laughs> มีเหรอ
เวรกรรม ก็นี่มีแล้วอ่ะ
เขาเออตายละ
ไปขึ้นป้ายผิดชื่อ
เชียร์เชียร์พวกเขาซะงั้น
เบอร์หนึ่งแต่เอารูปอีกเบอร์หนึ่งไปติด
เออ เออ
อีกเบอร์หนึ่งก็เอารูปอีกเบอร์หนึ่งไปติด
เออ
และไอ้คนเลือกที่เขาเลือกอะไรเวลาเขาเข้าคูหาเขากาอะไรเขากาเบอร์ใช่ไหม
เออใช่
แต่ไอ้รูปที่ติดอยู่ที่เบอร์ที่ป้ายมันคนละคนนะ
เวรกรรม
อันนี้เจอเข้าไปแล้วนะครับ ถ้ามันตกทั้งหมดไม่เป็นไรนี่มันได้ด้วยไงทีนี้งง
<laughs> ได้ได้ปะ เอาเลย
ตกลงว่าไอ้คนที่ได้นี่ได้ด้วยคะแนนของตัวเองหรือได้ด้วยคะแนนของอีกคนหนึ่งนี่มันจะเถียงกันวุ่นอยู่เนี่ย
เออ
<laughs> ผมยังปวดหัวอยู่เนี่ย
เลือกตั้งใหม่ก็ไม่ได้เลยเพราะว่าเลือกถูก
ไม่รู้แล้วแต่สำนวนเพราะเรื่องนี้นี่มันมันเป็นเรื่องที่มีปัญหา
ไม่ใช่ความผิดเออ หาเข้าไปเออ
เอาเป็นเรื่องขำๆอ่ะ
ขำแต่น่ากลัว <laughs> วุ่นวายนี่ท่าน
แต่ตกลงไอ้คนที่มันได้คะแนนเลือกตั้งมานี่มัน
ทีนี้ มันฟังยังไง
มันได้คะแนนด้วยตัวของมันเองหรือเปล่าวะ
เออนะ
เพราะเบอร์มันไอ้เบอร์เนี่ยมันได้อ่ะ แต่ไอ้รูปที่มันอยู่ที่ป้ายมันคนละคนอ่ะ
เออ เออ <laughs>
นี่โอ้โหเพชรบุรีนี่ชอบมีอะไรที่
เอาเอา เออ
ที่แรกของประเทศนะ
อันนี้เรื่องจริงผ่านจออ่ะ
ยื่นบัญชีเกินก็มี <laughs> โอ้เอา
เดี๋ยวอาจารย์มีคนถามอีก
ว่า
คือด้วยความชะล่าใจไง ว่า
แต่ผมว่าคุณกับผมจัดรายการนี่ถูกต้องมานะไม่เคยพูดผิดเพี้ยนเลยนะ
ทำไม อ๋อ ไม่ไม่ไม่
<laughs> อันนี้ก็เพี้ยนกันเองนะ
เออ
เวลาเขามายื่นใบสมัครนี่นะกรรมการเขาก็รับใบสมัครเขาก็จะให้เอกสารให้กรอกต่างๆนะ
อ่า อ่าฮะฮะ อ่า
มันถูกนะมันรู้นะว่าเลขอะไรอ่ะ แต่มันลงไปทำป้ายมันทำผิด
มัน มันเมา คือ
มันจะมาขอให้กกตเปลี่ยนตามที่ไปทำผิด
บางคนเคยผ่านมาหนึ่งสมัย
ไม่รู้ว่าผ่านมาสองสมัยสามสมัยยังผิดเลย
กฎ นั่นดิ คำถามมันมีอยู่ว่า
<laughs> ว่า
กฎหมายเมื่อคราวที่แล้วกับคราวนี้คงเหมือนกันมั้ง
ยังเหมือนเดิม
เออ
แต่ว่าระเบียบจะเปลี่ยนเพื่อที่จะอำนวยความสะดวก
เห็นไหม
อ่าอย่างเช่นจะให้มีให้มีตัวแทนผู้สมัครไง
เออ
หรือมีผู้ช่วยหาเสียง
ครับ
ใช่ไหมเพราะอะไรกฎหมายเขาห้ามจำหน่ายจ่ายแจกทรัพย์สินเงินทองใช่ไหม
ครับ
ที่เป็นเหตุที่จะจูงใจให้ลงคะแนนหรือไม่ไปลงคะแนนให้คนอื่น
นั่นสิ
นะครับแล้วก็ให้มีผู้ช่วยหาเสียงท่านก็ยื่นมา
อืม
เวลาท่านสมัครเสร็จท่านไปยื่นเลยนะแต่งตั้งผู้ช่วยหาเสียงเขาจะมีเขาจะมีระเบียบกำหนดเลยว่าถ้านายกหรือผู้บริหารนี่มีผู้ช่วยหาเสียงได้กี่คน
ครับ เอาใครบ้าง ครับ
ถ้าเป็นสมาชิกมีได้ไม่เกินกี่คน
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเวลาหาเสียงท่านก็จะทำเสื้อแจกเป็นเสื้อทีมของท่านมีเบอร์เบียก็ได้
ครับ
นะครับเวลาไปหาเสียงนี่ ไม่ต้องตัวใครตัวมันห่อข้าวไปกิน หัวหน้าทีมเลี้ยงได้แต่อย่าไปเอาคนอื่นมาผสมโรง
น่ะ อ่า
แค่นั้นเอง
ครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องยื่นแต่งตั้งผู้ช่วยหาเสียงก่อนดำเนินการก่อนดำเนินการห้าวัน
ต้องยื่นก่อนอ่า ครับ
นะครับก็ไปยื่นที่ผอ.ท้องถิ่นนั่นแหละ
ซึ่งมันมีรายละเอียดบางอย่างที่เปลี่ยน
ว่า
เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
คุณที่เวลากกตไปจัดเนี่ย
เวลาเวลาเราไปจัดเลือกตั้งเชิงสมานฉันท์นะครับ
ให้ไป เออ
กรุณานะครับ
ให้ไปเถอะ
ได้โปรดนะครับ
ไปฟังเถอะ
เออฟังฟังจดไม่ทันก็อัดเทปก็ได้
อัดเทปไม่เข้าใจโทรมาถามก็ได้
ถามได้ถามได้นะครับแต่ว่าเราจะให้ท่านคล่องตัวไง
เออ เออ
เพื่อให้ท่านรวมกันแล้วมาพร้อมกัน
เพราะนั้น
นะครับเออ
บางคนชะล่าใจไม่ได้นะคราวที่แล้วคราวนี้เป็นเออ
นะครับอยู่ฟังให้ครบนะบางคนชอบฟังพอใกล้ๆจะครบแล้วหนี
กลัวกลัวจะเลี้ยงข้าว
ไม่กลัวสาบาน
เอาเลย
<laughs> มีบางที่ก็บอกว่าให้สาบานก่อนเลยได้ไหม
เอาเลย
บอกกกตมาถึงนี่จับสาบานก่อนได้เลยได้ไหมกลัวหนีกลัวตอนท้ายหนี
กลัวเนี่ย โอ้ย
ตูสาบานยังไงถ้าคนมันคิดจะทุจริตมันก็ทุจริตอะ
นะ
นะครับเพราะฉะนั้น เราเนี่ยอาสาเข้ามาในตำแหน่งอันทรงเกียรติเป็นตัวแทน
อืม
ตัวแทนใคร
ตัวแทนพี่น้องเราเองนั่นแหละ
ก็ ญาติพี่น้องคุณทั้งนั้นน่ะในหมู่คุณน่ะ
เออ
ใช่ไหมเพราะท้องถิ่นนี่คือใกล้ชิดที่สุดแล้ว
ครับ ก็ท่านอาสาชาวบ้านมาเป็นอ่ะ
ได้รับเลือกตั้งนี่มันต้องมีโอ้โหมีความมีมันต้องอะไรอ่ะ
ภาคภูมิใจ
โอ้โหภูมิใจนี่ได้มาด้วยความดีคุณงามความดีของเรา
เออ ไม่ใช่จ่ายกี่ร้อย
ไม่ใช่ไม่ใช่คุณของเงิน
อืม
นะครับมันต้องมีเกียรติต้องมีเกียรตินะครับ
เนาะ มันมีความคิดอย่างนี้ขึ้นซึ่งน่ากลัวนะฮะในฐานะของชาวบ้านที่ยังไม่ได้เลือกหลายที่เขาบอกว่า
อืม ครับว่าไง
นักการเมืองบางกลุ่มที่ที่เขาซื้อเสียงเขาบอกว่าก็จ่ายไปแล้วเพราะนั้นอย่ามาเรียกร้องนะ
อืม
เพราะฉันก็ตกลงราคากันเรียบร้อยแล้วเท่าไหร่
ครับ
เพราะนั้นนี่คือปัญหาที่ถ้าเกิดว่าคุณเชื่อมั่นในระบบการซื้อเสียงเนี่ย คุณก็จะมีปัญหา
ผมไม่ค่อยจะเจอนะที่ผู้มีสิทธิ์จะไปร้องเรียกเงินเนี่ยไม่เจอหรอก
อืม
ส่วนใหญ่จะไปยัดเยียดให้เขา
มันก็มีบางที่นะ
และหลายคนแล้วก็จำนวนมากด้วยที่เขาก็
อืม
อึกอักนะ
อืม
นะอึกอัก คือจะไม่ให้ก็ประกาศเป็นศัตรูอะไรทำนองนี้
อืมอืมอืม
กินดิบซะเลย แต่อย่าลืมนะกฎหมายนี่
อ่า
ตอนนี้เนี่ย
ผู้ให้ผู้รับผิด
ผู้รับเงิน ผิดทั้งคู่นะฮะ
อืม
แต่ผู้รับเงินรับสิ่งของเนี่ยท่านจะไม่ได้รับโทษก็ต่อเมื่อท่านนำไปมอบให้กับ
อืม
เจ้าพนักงาน
ครับ
นะไปมอบให้กกตท้องถิ่นกกตจังหวัดหรือที่หน่วยเลือกตั้งนั่นแหละก็ไปมอบนะครับมอบคืนท่านจะได้รับการยกเว้นโทษ
อืม ครับ อืม อืม
แต่ผู้ที่ซื้อผู้ที่ให้ผิดหมดนะครับติดคุกนะฮะ
ทีนี้
ติดคุกนะครับ
ทีนี้ในสามสิบวันเนี่ย ถ้ามันมีหลักฐานเพิ่มเติมมา ได้ไหม
คือ
ไม่ได้แล้ว
คือถ้าเรื่องไอ้เงินทองเนี่ยนะครับท่านเอาเงินไปคืนภายในวันเลือกตั้งนะครับ
อืม อืม
ภายในวันเลือกตั้งอย่าพ้นครับกฎหมายก็บอกว่าภายในวันเลือกตั้ง
ถ้าผลปุ๊บมีปัญหา
แต่พ้นปุ๊บเนี่ยท่านก็ไม่ได้รับการยกเว้นโทษนะฮะแต่ท่านบอกว่าท่านก็สุจริตใจก็จะไปขอความเมตตาต่อศาล
ก็โดนอยู่ดี อันนั้นอีกเรื่องหนึ่ง
ศาลอาจจะให้รอลงอาญาเพื่อที่จะเอาผิดคนที่มาให้เงินให้สิน